ครับผม
One, two, three, come on!
สองแต้มครับผม นะครับ กัดกัดเงี้ยนี่เสียเดียวตายเลยนะครับผม กินลึกแล้วครับผม เดี๋ยวไม่ละผมหาแต้มที่สามครับผม ส่วนตามต่อไปครับผม สวัสดีครับผม พบกับบาเพชรลูกข้าวเหนียว พาเพลินครับผมวันนี้วันหยุดครับผม มาออกไม้ล่าเล่นนะครับผมอยู่บ้านอยู่ห้องก็ซื้อกะคันไม้คันมือครับผมเอามาออกล่า มาล่องเล่นป่ามันครับผมมาหมายเก้าเลยครับผมหมายป่าดาบนะครับผม แล้วตามไปหลุดไปเมืองน้ำกันครับผม เงียกันเงี้ยใส่เงี้ยตัวเก้าครับผม ใส่เงี้ยป่าหากล้วยเกาหลีครับผมป่ารถเกาหลีใส่ตัวเก้าครับผมแบบเดิมนะครับผมเราลองตีไปเลยครับผม ใส่เป็นเงี้ยสดนะครับผม เราไปเห็นปลาเบ็ดตัวนึงครับผมเมื่อกี้เนี่ย มากินครับผม มันมึงชอบไก่ๆมันก็ไปเลยครับผม ต้องรอจังหวะครับผม ครับ ลองประดับดีกว่าครับผม น้ำนิ่งเงียบเลยครับ ปล่อยครับผม โอ้โห โอ้โห อยู่อยู่ครับผมอยู่ครับ บ่หูปลายังครับผมปลาดาบหรือปลาบ่หัวครับผม น่าจะปลาดาบครับผม ตัวใหญ่อยู่ครับผม ปลาดาบครับผมใส่ใหญ่ครับผม มาครับ ใส่ พอได้ครับตัวนี้ ปลาดาบครับปลาดาบ ปลาดาบครับ ใส่น่าจะสองโลครับผม เราปิดมาคนเดียวครับมันนี้สาวหนุ่ยเฮ็ดงานครับผม ครับผม ใส่ไงครับตัวนี้ตัวแรกก็ตัวตัวใหญ่ประมาณนี้ครับผม จากนั้นก็จะเป็นตัวน้อยครับผม ประมาณนี้ครับผม ครับผม ตัวเราครับตัวแรกครับผม เอาเหรียญมุมนั้นแล้วเอามาเหรียญลองเหรียญมุมนี้ครับตัวที่หนึ่งได้แล้วครับผมเอามาเบิ่งตัวที่สองได้ป่ะครับผม ลองเบิ่งมุมนี้ครับผม อยากเล่นกับปลาเบ็ดครับผมปลาเบ็ดบ่ค่อยกัดครับช่วงนี้ ปลาดาบจะกัดดิบบ่อยๆครับผม อัดซ้อมเล่นไปเรื่อยครับผม กระตุกแห้งเลยครับผม ปล่อยมันลากไปเลยครับผม รู้สึกว่ากระชากมาแล้วครับผม เหยื่อดินครับผม มันกัดเหยื่อเขาตายแล้วบอกครับ ยังไม่ตายครับผม โอ้หลุดครับผม จากแห้งโพด เนี่ยก็หลุดแล้วครับประมาณนี้ เนี่ยหลุดไปแล้วครับผม ครับผม เป็นยังไง ไปแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้นี่หลุดไปแล้วครับ ตามต่อครับผม ปล่อยกระชากไปเลยครับผม ไปแล้วผม ไปแบบไหนครับผม ดึงแบบโอ้โห มาแล้วครับผม มาแล้ว เอาจนได้ครับผม เบาครับผม ดึงหายดึงหายครับผม ตัววัวหนาใหญ่ครับผม โอ้มาไวมากเลยครับผม จำนวนครับผมจำนวนต่อหลักฐานครับผมมายังไวครับผม ถึกลากมาแล้วผม ครับผมประดับครับผม ไม้นี้บ่คิดหาผิดหวังครับผม กัดเต็มเต็มครับผม นี่ยันอีกรุดเลยครับผม ครับผม ยังครับยังยังยังไม่ยอมครับผม ครับผมสองแต้มครับผม สองแต้มครับผม ครับผมมัดเสือกไว้แล้วครับผม ลุ้นตามแต้มที่สามต่อครับผมตีไปสองสามเทื่อยังยังไม่ทันกัดครับผม เล่นมุมเดิมนะครับผม ครับผมสองแต้มครับผม สองแต้มครับผม ครับผมมัดเสือกไว้แล้วครับผม นะครับ กัดกัดเนี่ยนี่เทีเดียวตายเลยนะครับผม หัวนี่เละเลยถ้ามันได้กัดนะครับผม ก็มีอย่างเรือเลยครับผม เป็นยังไงครับผม เป็นยังไงแล้วครับผม ตัวไม้แล้วครับผมหาแต้มที่สามครับผม ลุ้นตามต่อไปครับผม ลุ้นตามแต้มที่สามต่อครับผมตีไปสองสามเทื่อยังยังไม่ทันกัดครับผม เล่นมุมเดิมนะครับผม เอาครับลอยมาจากไหนครับเนี่ย เอาครับ ลอยมาครับผมลอยตามมาครับผม เอายังอยู่ครับยังอยู่ลอยมาครับตามมาครับผม เต็มปากครับผม งัดมาเต็มปากครับผม ลอยตามมาครับผม ตามที่สามครับผม ตามที่สามครับผม เต็มปากครับตัวนี้ กินลึกแล้วครับผม อืม อืม ตามที่สามครับผม ลอยมากเงียบๆครับตัวนี้ ตามที่สามครับผม สามตัวครับผม เอาไปลุ้นต่อไปครับผม นะครับลุ้นตัวที่สี่ครับผม บาเพชรเปลี่ยนเงียไหมครับผม เปลี่ยนเบ็ดเฮ็ดเบ็ดไหมครับผมเบ็ดสองดวงครับผม ใส่เงียสองตัวครับผมลองมือครับผม ไปแล้วครับ ลากไปแล้วครับผมเงียสองตัวครับผม ผลงานมันนี้ครับผมเอาสามแต้มพ่อครับเนี่ย สามแต้มพ่อครับผม ได้สามแต้มครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำด้วยครับเด้อครับกดครับซับตะไคร้ครับเป็น กำลังแรงใจในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ